ห้าร้อย เอ็ม ขึ้นผมก็พอใจแล้ว โอเค มา ไปเลย
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will.
สวัสดีครับผม ตอนนี้มาพบกับผมนะครับกับรายการ ORANOFIFA นะฮะ วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คห้าเสต็ปกันนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ดูว่าเราจะไปได้อะไรกัน ครับผมก็จะได้การ์ดมาทั้งหมด ห้า ใบนะครับ ก็ใบแรกคือเป็น top ห้า รวมปีที่แพงนะฮะ แล้วก็ top ห้าสิบ รวม World Best กับ World Legend นะฮะ แล้วก็ top ห้า รวม World Best กับ World Legend เหมือนกัน แล้วก็ ตำนานหรือ อี ซี บวกห้า นั่นเองครับผม ก็ไฮไลท์หลักของเราจะมี สอง ใบนี้ แต่ตอนนี้เราจะมาเปิด เอ่อ เขาเรียกว่าเปิดให้ดวงซวยมันออกไปก่อนนะฮะ โอเค อ่ะ รัวเลยดีกว่า เฮดซอนครับ ซอนฮันมิน ดาวิดลุย แล้วก็ มาเชโล อ่า โอเค แล้วก็มีกล่องสุ่ม World Best สามกล่องนะฮะ ป้าบ top สามสิบนะ จริงๆ World Best ใบนี้มันออกได้ไหมเนี่ย เออ กูว่าไม่น่าออก โอ้ย ตำนานมาหน่อย ตำนานมาหน่อย อยากได้ตำนาน อุ้ย top ห้า เอ้ย ปกติเรามีอยู่ใบหนึ่งใช่ไหมเนี่ย เออ มันน่าจะให้มาใบหนึ่ง ถือว่าโชคดีไหมเนี่ย เออ กูไม่รู้ โอ้ย จะได้ถึง สิบ เอ็ม ไหมเนี่ย ขอมาหน่อยเร็ว มา อื้อหือ สามสิบ เอ็ม ได้อยู่ เอาหน่อย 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 เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อย เบอร์เลเจนด์มา สักใบ ปะ โอ้โห หนักกว่าโทนี่ครูสกุย แสงม่วงต้องมาแล้ว เปเป้ โอ้โห อะไรวะ มา World Best ต้องมาแล้ว รุ่นนี้ ระดับนี้แล้ว โห มาเลยดีกว่า มาแล้วครับ สำหรับไฮไลท์ของเราในคลิปนี้ โห เจ๊งไม่เจ๊งอยู่ที่ใบนี้ใบเดียวเลยเนี่ย ไม่เอาเดวิดซิลแมนพอ นะครับ ห้าร้อย เอ็ม ขึ้นผมก็พอใจแล้ว โอเค มา ไปเลย
Multiple gunshots clear the block, the fun stop.
อือหือ ปาเลต้า
Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when.
สี่ร้อยหกสิบเจ็ด เออ โอเค โอเค ถือว่าโอเค โอเค จะมารวมคร่าวๆนะฮะ ได้นักเตะประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ เอ็ม นะฮะ แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่หว่า เออ ได้แค่นั้นอะได้ ห้าร้อยแปดสิบ เอ็ม นะฮะ เพราะว่าเราเปิดไม่ได้ตังค์เลยสักบาท ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะฮะ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot, while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie.